ในอนาคตอันใกล้นี้ ร้านมือถือที่ซ่อมมือถือ ร้าน Mac ที่ซ่อม Mac กำลังจะตาย ทำไมเหรอ มา อ่า สวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผมนะครับ มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับผม หรือเป็นเรื่องน่าดีใจ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ด้วยตัวแทนของร้านที่ซ่อมมือถือ iPhone และซ่อม Mac นะครับ มันน่าเสียใจครับผม เพราะว่าตอนนี้ Apple ครับผมเขาผลิต iPhone สิบสอง ออกมาเนี่ยครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ครับผม ไม่ว่าจะเป็นกล้องครับผมที่เขาพูดถึงนะครับ แต่ผมได้ข่าวลือมาว่าจะเป็นด็อกก็อีกอันหนึ่งครับ ตูดชาร์จ อุปกรณ์สามส่วนนี้หรือสองส่วนนี้ที่เขาพูดถึงกันครับ จะผูกติดกับตัวมันเองครับผม เปลี่ยนไม่ได้ครับผม ต้องเปลี่ยนกับศูนย์เท่านั้น ที่จริงแล้วนะครับ มีสองส่วนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงก็คือจอนั่นเองครับผม กับแบตเตอรี่ ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนและปกติได้ครับผมนะครับ ก็ต้องเลือกเข้าศูนย์เท่านั้นครับ ที่ต้องจ่ายในราคาแพงนั่นเองครับผม เพื่อที่จะใช้เครื่องได้ปกตินะครับ เพราะเปลี่ยนข้างนอกก็ยุ่งยากแล้วครับ จะต้องนู่นต้องนี่ครับผม โทรศัพท์แพงแล้วก็จ่ายแพงนิดนึงเข้าศูนย์ก็จะเป็นอะไรไป แต่มีอีกหลายคนครับผมที่ไม่อยากจะทำแบบนั้น อยากจะซ่อมกับร้านข้างนอกนะครับผม เพื่อที่จะจ่ายได้ถูกลงครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ แต่ผมเองก็ไม่ได้ตีว่าอย่างนั้นอย่างเดียวหรอก เพราะว่าจริงๆมีอีกหลายมุมมองสามารถมองได้ ทำอย่างนั้นจะได้เสถียรด้วย ไม่ต้องซ่อมร้านข้างนอกจะได้เสถียรด้วย อันนี้ก็แล้วแล้วแต่คนมองนะครับผม แต่เชื่อเถอะครับ ในอนาคตครับผมนะครับ ร้านข้างนอกอย่างเราครับผมไม่สามารถจะซ่อมโทรศัพท์ของเขาได้แล้วครับ เพราะว่าเขาผูกขาดหมดเลยครับผม ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ สมมุติว่าเปลี่ยนกล้องไปปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับ เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับผม Face ไอ ดี เปลี่ยนไปปุ๊บตอนนี้ก็ไม่สามารถจะใช้ Face ไอ ดี ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนจอไปปุ๊บใช้ได้ครับ แต่ขึ้นแจ้งเตือน เปลี่ยนแบตก็ใช้ได้แต่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ แต่ที่ผมรู้มาเรื่อง dock อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนปุ๊บอาจจะชาร์จไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เป็นไงบ้างครับผม ก็ต้องเดินเข้าศูนย์ตามระเบียบครับผมนะ แล้วจริงๆแล้วตอนนี้ Mac ครับผม รุ่นใหม่ตั้งแต่ปี สองพันแปด ครับผม ที่เป็นชิป ที ทู ครับผม อ่า ผูกขาด ไม่สามารถจะเปลี่ยนอุปกรณ์บนตัวได้หลายๆชิ้นนะครับผม และเขาฝังโปรแกรมไว้ใน ที ทู ครับผม ถ้า ที ทู เสียต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวครับ นะครับ เปลี่ยน NAND บนตัวมันก็เปลี่ยนไม่ได้อีกนะมีหลายชิ้นมากๆครับที่ผูกขาดมานะครับ แต่หลายใครหลายคนอยากอาจจะยังไม่รู้ แต่ผมซ่อมเยอะครับผม ผมก็เลยรู้นะครับ ก็ต้องลองลุ้นดูครับผมว่ามีใครจะพลิกแพลงหรือสามารถจะซ่อมเครื่องให้เขาได้ครับผมนะครับ โดยที่ใช้ได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับผม อ่า ก็ช่วยเป็นกำลังใจครับผม แล้วก็ลุ้นนะครับ หรือถ้าจะผูกขาดก็ให้เขาทำโทรศัพท์ดีๆเลย ไม่ต้องเสียบ่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ในกระเป๋า อ่า ก็ยังไงพบกับความรู้ดีๆครับผม ผ่านเพจ HoukandBank ครับผมนะครับ แล้วก็ฝาก YouTube Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันในความรู้หน้าผม HoukandBank ไปก่อนครับ สวัสดีครับ